ม้าที่นี่อาจไม่เยอะครับแต่ดีดทุกตัวครับ สวัสดีครับผมสองยังเปอร์เซ็นต์ครับผม
ทำไมถึงใช้ชื่อสองยางเปอร์เซ็นต์
เริ่มต้นผมเริ่มเป็นพ่อค้าขายล้อขายยางครับผมทำช่วงล่างทั่วไปแล้วก็เราเป็นผู้ชื่นชอบในรถซิ่งขับรถแข่งเองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ใช่ก็เลยจับพลัดจับผลูมาเป็นอู่รถทำรถแข่งรถซิ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลจากสองยางเปอร์เซ็นต์มาเป็นอู่เต็มระบบแบบนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ครับผม ประมาณคร่าวๆประมาณสิบปีครับ
ตรงนี้มี บริการอะไรบ้างครับสอง
อืมถ้าถามบริการผมน่าจะรับแทบทุกอย่างครับต้องใช้คำว่ารับรับบริการแทบทุกอย่างแบบอ่าอย่างอย่างเช่นพวกทำสีอะไรพวกนี้เราก็อาจจะส่งให้อู่พักพวกการประมาณนี้ครับแต่หลักๆแล้วทางอู่ผมรับบริการรถทุกชนิดทุกประเภทอยู่แล้วครับ
เริ่มแข่งรถมานานแค่ไหนครับตั้งแต่เริ่มเข้าสนาม
ถ้าเริ่มเข้าสนามก็ น่าจะสิบสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่ตอนยังเรียนไม่จบเลยครับผม คือเราเริ่มเริ่มก็ก่อนจะไปสนามแล้วก็เป็นเด็กเล่นรถหลังถนนทั่วไปครับสายหนึ่งเลยแถวแถวบ้านผม
ทำไมถึง อยากไปแข่งงาน Toyota Racing Mania
อ่าที่ผม อยากไปแข่ง Toyota Racing Mania เพราะว่าอย่างแรกผมมีความรู้สึกว่าจัดงานออกมาดีมากเลยครับอ่าทั้งเรื่องค่าค่าใช้จ่ายเงินรางวัลวันแข่งครับทุกอย่างผมแลว่าไปแข่งแบบมันไม่ตึงเครียดอะครับใช่ครับ
ส่งรถไปทั้งหมดกี่คัน
อ่าผมส่งไปสองรุ่นครับก็มีรุ่น Hilux Pro ครับแล้วก็คันใหม่ล่าสุดก็เป็น Super Revo ครับ ครับผม
ทีนี้มาพูดถึง Super Revo นี้คันนี้ใช้เวลาทำนานมากน้อยแค่ไหน
ถ้าถ้า จากที่ทางน้าทำ body เสร็จมานะครับทางอู่ติดตั้ง ของรวมถึง ระระบบทุกอย่างไม่น่าเกินหนึ่งอาทิตย์ครับ
Super Revo คันนี้เครื่องยนต์กี่ซีซีครับ
ประมาณ สามพัน ซีซีครับ
อยากรู้พวกลูกก้านข้อนี้บอกได้ไหม
ก็ลูกก้านข้อก็เป็นวีโก้ ครับลูกวีโก้ข้อเหวี่ยงยังใช้ของวีโก้ครับที่เราถนัดเคยวิจัยที่
อ่า
เค ดี มาครับผมใช่
อืม แล้วก็เทอร์โบ
เทอร์โบเป็นเทอร์โบศูนย์แปดของอ่าพี่พงษ์เฮดเดอร์ครับ
อ่าโบงเดอร์แล้วก็ฝาสูบอะไรพวกนี้
ครับผม ฝาสูบพี่ไก่ชิมวาวครับแล้วก็
ไก่ชิมวาว
ใช่แคมซิ่งก็สูตร เอส วาย พี ที่เราเคยไว้พัฒนาใส่กับลูกค้าอยู่แล้ว
อื
ครับผม
ม
ผลิตภัณฑ์ของผมเอง
แล้วก็เครื่องนี่รู้แรงม้าหรือยังครับ
อ่าวันนี้จะจูนแล้วครับแต่คร่าวๆไว้ก็น่าจะ
อ๋อ วันนี้จูนอ่า
ทะลุหกร้อยได้อยู่ครับกล่องก็จะเป็นกล่อง remap ของจูนไฟป่า จูนคู่กับกล่อง
อ่า
อี ซี ยู ครับ
อืม
ครับผม
อี ซี ยู นี่เป็นกล่อง
เลไลครับ
Redline
ใช่ครับ
คันนี้จริงๆอยากได้เวลาสักเท่าไหร่ฮะ
ผมจะสนามแรกขอเลขแปดเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะตั้งใจอย่างมากกับรถคันนี้ครับ
อืม
ใช่ครับแล้วรวมถึงพี่ๆพี่ๆหลายๆคนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับในการในโปรเจกต์นี้เลยใช่ครับ
จริงผู้สนับสนุนหลักนี่คันนี้เป็นใครบ้าง
อาจารย์อ้ำเลยครับหลักๆอาจารย์อ้ำเลย เอ ดี เอ็ม เราเลยครับ
อ่าอาจารย์อัพดี
ใช่ครับใช่ใช่
เอ็มนี่อ่า
ก็เหมือนเราก็ช่วยพัฒนาของสินค้าที่แกไว้ใช้กับลูกค้าแกด้วยแล้วก็ เอาของหลายๆอย่างมาประยุกต์ให้มันใช้ในกระเวทที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
ตอนนี้รถทำไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้น่าจะประมาณเก้าสิบเก้าแล้วครับผม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหลืออะไรฮะตอนนี้
ใช่ครับก็ เหลือเหลือ weight balance ตั้งศูนย์ก็ซ้อมได้แล้วครับวิ่งได้แล้ว
เพราะนี่ติดเครื่องได้แล้วด้วย
ใช่ครับผม
ให้ฝากถึงงาน Racing Mania สิบเจ็ด สิบแปด นี้สนามสุราษฎร์หน่อยครับ
ครับผมก็ใครยังไงเพื่อนๆที่ชอบความเร็วนะครับ ฝาก ไปติดตามเชียร์หรือเข้าร่วมได้เลยครับฟรีค่าเข้าฟรีสมัครฟรีครับ
แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆที่ ติดตามเราหน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ <coughs> ให้กำลังฝากให้กำลังใจเลยครับสนามสุราษฎร์สิบเจ็ด สิบแปดนี้ครับผม
สโลแกนท่าไม้นี่สโลแกนอะไรฮะ
อ่าม้าม้าที่นี่อาจไม่เยอะครับแต่ดีทุกตัวครับ ครับผม
Racing Mania สองพันยี่สิบสี่ เฟี้ยว Fast Fest ชมฟรี แข่งฟรี ประกวดฟรี วัดแรงม้าฟรี สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคมนี้ สุราษฎร์ธานีมอเตอร์สปอร์ตกม สิบแปด Hilux Revo Racing Mania เฟี้ยว Fast Fest มหากรรมเดียวแต่งเฟี้ยวซิ่ง fast ที่คุณจะว้าวกับ festival สุดแสบของทุกเพศทุกวัย ชมฟรี